มีอาทำอะไรคะ มีอาทำอะไรอะ หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย ติ้วไหนหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา หันหน้ามา ไหนไหนไหนคนสวยอยู่ไหนนะคะคนสวยหันหน้ามาหน่อย ปิ้ว โอ้คนสวยมาดูดอกไม้เหรอคะ มาดูดอกไม้เหรอ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาดู ต้น ต้นอะไรเอ่ยต้นอะไรเอ่ย เนี่ยค่ะทุกคน เรามีทั้งหมดสองต้นนะคะ คือต้นกระเจียวนะคะทุกคนต้นกระเจียว วันฝนตกติดต่อกันสองสามวันนะคะแล้วมันก็มีดอกค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูดอกมันนะคะ นี่นะคะทุกคนดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วงนะคะทุกคน มีสองต้นแต่ว่าออกดอกหนึ่งต้นนะคะคือต้นนี้เลยเป็นดอกกระเจียวที่เราซื้อมาปลูกไว้ในดินนานแล้วค่ะแล้วเราก็ ทำพื้น สวนหย่อมใหม่ใช่ไหมคะแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาสองต้นเลยคิดว่ามันจะตายแล้วทุกคน โผล่ขึ้นมาจากดินนะคะพอฝนตกเยอะๆเขาก็ออกดอกเลยค่ะทุกคน อันนี้ยังบานไม่หมดนะทุกคนเนี่ย หรือว่าจะ บานเท่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ต้นนี้เป็นสีชมพูนะคะ คือซื้อมาหลายต้นมากเลยค่ะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแพรรี่เคยปลูกไว้ เพียบเลยทุกคน